วันนี้เวลานี้ เราก็คิดว่าเราจะส่งงานเราไป บางแห่ง คือให้ความสนใจไม่ให้ความสนใจสำหรับผมนี่มันชินชาแล้วเรื่องงานแทนคุณบัณฑิต เพราะการตอบรับที่ดีต่อชมรมหมอสังคมทางระบบภาครัฐมันไม่มีให้หนังสือขอบคุณก็ไม่เคยได้รับสักฉบับจากภาครัฐว่าเฮ้ยที่คุณทำตรงนี้น่ะตรวจสอบแล้วเป็นเรื่องจริงนะขอบคุณนะ ไม่มีกันหนังสือกัน ขอบคุณที่ผมจัดหนังสือไม่มอบให้กลุ่มผู้มีจิตใจงดงามบอกเฮ้ยนี่เป็นงานของพวกมึงนะไม่เกี่ยวเพราะกูต้องการพิสูจน์ทฤษฎีทำหนึ่งได้งานกู ผลประโยชน์ตรงนี้ต้องเป็นของผู้มีจิตใจงดงามต่อแผ่นดินผมและครอบครัวไม่มีสิทธิ์ล้ำ ผมก็จะอธิบายอย่างนี้ก็ดีใจนะสกัดผมได้สกัดไปเลยสกัดให้อยู่ อ๋อมันมีครั้งหนึ่งในเดือนพฤศจิกายนนี้ ก็มีหน่วยงานแห่งหนึ่งติดต่อผมผมก็ไปดีใจเราจะได้พบเด็กนักเรียนถึง2 วัน แล้วก็เตรียมงดครั้งแรกพวกเพื่อนเขาบอกเฮ้ยงานนี้หมดเท่าไหร่บอกมึงหมดเยอะเพราะปิดทั้งอำเภอนะกับ รอยต่อระหว่างอำเภอแล้วนะ ผมก็บอกเฮ้ยมันเป็นอำเภอแล้วมีไม่กี่ตำบลเนี่ย หากตำบลหนึ่งแล้วใช้เงินอยู่ 30,000 บาท ก็ไม่ถึง 200,000 แต่ถ้าเราใช้อย่างประหยัดแล้วก็ชากปัญหาสังคมออกมาเสนอนี่ เขาบอกมันนิดเดียวใช้เวลาทำงานไม่นาน แล้วจะหมดกับการจัดทุนการศึกษา กับการกระชากปัญหาสังคมในการสร้างสังคมแผนใหม่ให้กับ ประเทศไทยไม่ใช่ทำคือศักยภาพเรา สามารถไปได้ทุกที่อ่ะ แต่เงินมันมีจำกัดเว้ยกูจำเป็นต้องอยู่สุรินทร์ด้วย แล้วอีกอย่างนึงก็อยู่กับพี่สาววัยชรา2 คน อยู่ก็คนหนึ่งเอาไว้ใกล้จะ10ผมก็63อ่ะก็คิดเอาเองกับคนแก่ๆ2 คน แล้วก็สนุกก็เหมือนเช่นเดียวกัน เมื่อวานเราก็ไปเยี่ยมเด็กกำพร้าที่เราดูแลก็ไปเยี่ยม 2-3 ราย ก็ไม่อยากบันทึกวิดีโอก็รับรู้ปัญหาต่างๆพอพูดถึงเรื่องระบบยับยั้ง HIV ผมก็ได้แต่ตลกอะขำนะแม่งโคตรขำยิ่งใครมาทำงานเหมือนผมแม่งโคตรขำเหมือนแม่งยิ่งกว่าดูตลกยิ่งกว่าดูการ์ตูนอีกอันนี้จริงเรื่องจริง ขำจริงๆผมไปที่แห่งหนึ่งเลยผมบอกเลยเด็กมันมีเพศสัมพันธ์ตอนนี้มันบอกผมไงมันรับรู้รับทราบแล้วต่อไปมันหน้าที่แก้ไขก็เรื่องของมันไม่ใช่เรื่องของกูแล้วก็ต้องตัดทิ้งอีกแล้วเพราะมันแนวทางมันไปด้วยกันไม่ได้เลยในการแก้ไขปัญหา คนหนึ่งอยู่ภาคสนามของจริงคนหนึ่งไม่มีเวลาลงภาคสนามจริงถามว่าโกรธหรือไม่โกรธมันเป็นเรื่องตลกเรื่องขำ ฉะนั้นใครบอกว่าการควบคุมเอดส์ได้นะ เป็นเรื่องโกหกผมบอกให้คุณทราบเลยว่าเป็นเรื่องโกหกเพราะผมติดตามพฤติกรรมเด็กที่มีพฤติกรรมทางเพศนะการแพร่เชื้อมันสูงเกินความจริง นี่คือเรื่องจริง เหมือนบางคนที่จะสอนผมผมน้อมรับด้วยใจนะ ท่านผู้ชำนาญการเชี่ยวชาญทั้งหลายแหละ ผมเคยบอกว่า ในชีวิตของคุณน่ะ สามารถให้ผู้หญิงที่เคยถูกลุมโทรมน่ะ มาพูดความจริงกับคุณเกิน20คนขึ้นไปก่อน ค่อยมาคุยกับผมเรื่องลุมโทรมสาว บางคนโดนลุมโทรมซ้ำซาก น่าเห็นใจน่าเห็นใจ แล้วคนที่กำลังจะไปเปิดบริสุทธิ์คือให้เขาเอานะ มันกล้ามาเล่าให้คุณฟังก่อนเฮียครับพรุ่งนี้หนูจะเสร็จมันแล้วนะมันขอหนูหลายเที่ยวแล้วหนูทำใจไม่ได้แล้วต้องให้มันนะ เกิน5คนก่อนแล้วค่อยมาคุยกับผมผมไม่เก่งผมบอกเรียนโง่เรียนต่ำ ยากจนอีกต่างหาก แล้วถ้าคุณมีความสามารถทำให้ผู้ที่ก่อปัญหาภัยสังคมขึ้นมามาพูดให้คุณฟังต่อหน้าแต่ละเรื่องโดยคุณไม่ต้องไปซ้อมไม่จับนะผมจะยอมรับนับถือคุณ ระบบวิชาการตำราถามว่าถูกต้องไม่ถูกแหละแต่ระบบความเป็นจริงของสังคมเนี่ยคุณเข้าได้ไหมเริ่มตั้งแต่เริ่มนับหนึ่งอ่ะคุณจะมีศักยภาพเข้ากับเด็กได้หรือเปล่านี่คือนับหนึ่งคุณจะเข้าอย่างไร คุณไปหลายคนอ่ะเด็กไม่มีทางกล้าพูดหรอกผมเรียนให้คุณทราบ มันไม่มีใครเอาข้อผิดพลาดตัวเองหรอกที่มากล้าเล่าความจริงให้คุณ ผมไม่ได้ว่าผมติดตามเด็กเก่งที่เก่งก็คือคนที่ให้ความร่วมมือผมมันเหมือนช่วงหนึ่งที่ผมได้งบมาทำเกี่ยวกับเรื่องปัญหาในชุมชน เด็กพ่อเด็กมาร้องให้ตามหาลูกนะเด็กเรียนม.1 ผมว่าตรวจสอบตามสถานที่ราชการได้อะ ผมต้องปิดเมืองอะ แม่งไม่มีจนแต่กูใหญ่เลยกูปิดเมือง ก็ ติดตามสอบถามจนกระทั่งได้จนพ่อเด็กแม่เด็กพ่อเด็กกับตัวเด็กได้เจอกัน กับหน่วยงานแห่งหนึ่ง เขาโทรศัพท์ติดต่อเฮ้ยเตรียมไปรับนะเฮียไม่เข้าเพราะเฮียไม่อยากให้คนรู้จักหน้าเฮียเพิ่มมากขึ้น ผมคิดว่าตรงนี้ก็ตรวจสอบได้ ผมพอเด็กถูกละเมิดทางเพศ ไปหน่วยงานแห่งหนึ่งกล้าท้าตรวจสอบผมบอกคุณระวังนะคุณจัดการเองโดยไม่ปรึกษาผมสักคำนะปัญหาจะตามมาแล้วเด็กนี่พร้อมจะให้คนเอาแล้วนะทุกวันนี้ก็เกิดจนผมว่ามันจะเกิดระบบกันโชคทรัพย์ขึ้นมา ทำให้ผมต้องยุติผมส่งไปให้คุณไปนี่คุณก็จะถามผมสักคำว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันเป็นไงมีเบื้องหน้าเบื้องหลังคุณไม่ถามคุณเก่งคุณไปภาษาของคุณไปดังผมอีกปีหนึ่งผมเปิดว่าเด็กป.6 อ่ะมันถูกอัดถั่วดำนะผมไปรับยาต้านเชื้อคุณรู้ไหมว่าเรื่องมันเยอะชิบหายเนี่ยแม้กระทั่งส่งไปโรงพยาบาลต้องแม่เด็กต้องไปขออนุญาตผอ.แล้วไปบาร์เด็กต้องพ่อปกครองต้องพาเด็กลาออกจากโรงเรียนขณะเรียนอยู่ป.6 มันจะไปเข้าได้ที่ไหนไม่ได้ที่ไหนมันก็แนะนำไปโรงเรียนวัดแห่งหนึ่งมันไม่ได้มาสนใจหรอก ความกดดันกับเด็ก ผมนำเด็กเปิดประเด็นเด็กม.1 ออกมาขายบริการทางเพศ บริเวณหลังสถานีรถผมคิดว่าไอซีดีชุดนี้น่ะ หน่วยงานของสายกระทรวงพม.ก็มีอยู่แล้วนะเพราะผมให้ไปหลายที่นะ ถ้าแกล้งเปิดไม่เจอผมก็ว่าวิบากกรรมเพราะว่าเรื่องนี้ผมว่าเจ้าหน้าที่มันก็รู้เพราะผมนำตรงนี้ไปปรึกษาด้วยเนี่ย ถ้าบอกไม่รู้ก็ถือว่าเวรกรรมประเทศไทยอย่าไปซีเรียสอย่าไปซีเรียส ก็ถามดูว่าผมก็ติดตามพฤติกรรมเด็กนี้โดนอะไรต่อนะขั้นตอนต่อไปฉะนั้นต่อไป บอกว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่กูไม่น่าจะไปปรึกษามันเลยแม่งเด็กหมดอนาคตเลยปล่อยแม่งเป็นกะหรี่ด้วยหาตังค์ด้วยคือจะดีเว้ย แล้วก็คิดในความคิดสนุกสนุกแต่ระบบผมไม่ได้จังไรขนาดนั้นนะจนกระทั่งมาปีนี้ อันนั้นคือเปิดประเด็นเด็กม.1 ออกมาหาเงินความจริงเด็กม.1 หาเงินมันเยอะแยะแต่ผมถามหาเรื่องระบบป้องกัน แล้วเด็กคนนี้ผมพาไปสถานที่แห่งหนึ่งฉะนั้นคุณจะไม่รู้ดีไอเด็กคนนี้ถ้าผมเป็นคนบันทึกวิดีโอตั้งแต่คุณยังไม่ได้มาอยู่สุรินทร์ผมบอกให้รู้ ฉะนั้นบางเรื่องอย่ามาเสือกเก่งกว่าผมขอร้อง อาจจะใช้คำพูดดังหน่อย สนุกดีเว้ย <laughs> ผมก็บอกเงี้ย งานแทนคุณแผ่นดินเท่านี้พอมาเปิดประเด็นปี57ไว้ ผมพาเด็กป.4 กับต้นปี56มีเรื่องพฤติกรรมขายบริการทางเพศเบกมาผมเคยดูวิดีโอสั้นๆ คุณเชื่อไหมเจ้าหน้าที่มันไม่เคยโทรมาถามผมว่า ปมลึกกว่านี้มีอะไรมั่ง เขาดำเนินการเองหมดเลย เขาคิดว่าเก่งเก่งเสร็จแล้วเด็กเกิดปี56อีกคนหนึ่งที่เรียนอยู่ป.6 อันนั้นมันตอนช่วงป.4 ป.5 ตอนนี้เราพูดถึงป.6 ผมก็มาบันทึกวิดีโอไว้ช่วงสั้นๆก็เพราะไม่มีเพศสัมพันธ์เคยเดินเอา ทำไมเขากล้าพูดกับผมแล้วตอนนี้ถ้าผมเปิดประเด็นไปนี้เด็กได้เรียนต่อไหมผมบอกอนาคตเด็กหมดเลย เอาแม่งจะโดนเอากูก็ต้องปล่อยเลยตามเลยเหรอเว้ย เพราะกูก็ทำดีที่สุดของกูแล้วเว้ยเวลาแม่งเอาไปมันก็ไม่เคยปรึกษากูเลยว่าควรจะแก้ไขยังไงเด็กอย่างนี้ทำไงเด็กจะมีพื้นที่ยืนได้ในสังคมเด็กแบบไหนเราควรช่วยไม่ช่วยแต่เราทำไมเราจะป้องกันในสังคมชุมชนก็ผมมองคนในชุมชนหรือชนบทเป็นคนเหมือนผมนี่ผมไม่ได้มองเป็นหมูเป็นหมาเป็นแมวเป็นแมวเป็นเป็ดเป็นไก่ผมมองมันเป็นคนของผมแล้วเป็นพวกที่ว่าค่อนข้างที่ ประสบข้อกรรมได้ง่าย มันเข้าสู่การชักจูงการขายบริการทางเพศได้ง่ายผมก็ทำตามระบบผมเช่นเดียวกันในปี56มันมี พวกที่ไม่เรียนต่อกลุ่มหนึ่ง ขณะเรียนผมคิดว่าโรงเรียนอะไรผมไม่ระบุหรอกออกมาหาเงินเฮ้ยคุณเชื่อไหมเป็นไอเด็กสวะชั้นกระจอกมันมาบอกลุงตีรีบมามันออกมาก่อนมันจะเป็นกะหรี่เต็มตัวแล้วเล่นยาจนถอนตัวแล้วนั่นคือไอเด็กเล็กๆที่ทุกคน ด่ามัน มันอยากให้ผมช่วย ผมก็พาผู้ปกครองมันไปที่แห่งหนึ่งผู้ปกครองของเด็ก ให้ปรึกษาสู่การช่วยเหลือส่วนปรากฏคืนนั้นงานล้มเหลวผมน้อยใจแม่งบอกว่าเสียเวลาหลับไปเวลานอนกูบอกว่าไอ้เหี้ยมึงทำงานไม่เป็นไม่ใช่เสียเวลาหลับเวลานอนไอ้เด็กเมื่อวานซืน จบมันไปผู้ปกครองบอกเอายังไงผมเลยมาบอกว่าตัดไอ้หน่วยงานพวกนี้แม่งทิ้งหมดเราทำกันเองมึงไปแจ้งความไปแจ้งความให้กูเดี๋ยวจะการตามแล้วคืนนั้นมีการรอซื้อ ทุกวันนี้เด็กไม่เป็นกะหรี่แล้วครับมีบุตรแล้ว เคยมีใครลงมาศึกษาปัญหาแบบนี้ไหมการสร้างระบบครูอาจารย์ ทำไมเด็กเปลี่ยนแปลงความคิด ไม่อยากตอนนั้นมันบอกผมไงนะในอำเภอยังโดนด่า กับทางตำบลมันบอกก็หนูอยากเป็นกะหรี่อ่ะ ทำไมตอนนี้ความคิดมันไม่อยากเป็นกะหรี่วะ เคยมีหน่วยงานไหนมาถามเฮ้ย คุณทำยังไง เด็กมันถึงเปลี่ยน ความคิด ก็ดีดีดี ไม่ถามดีดีดี เด็กเยาวชนประเทศไทยไปเลยคุณภาพต่ำลงต่ำลงไม่ได้โกรธไม่ได้โกรธงานชมรมหมอสังคมส่วนใหญ่บันทึกวิดีโอนะไอ้ที่ไม่ได้บันทึกวิดีโอนะผมบอกเลยนะที่ผมรับรู้รับทราบนะ ยังส่งข้อความไปหน่วยงานแห่งหนึ่งสู่การจัดการเรื่องอะไรอยู่ในโคราชนะคงไม่ต้องพูดถึงนะผมคิดว่าคุณรับข้อความของผมนี่คุณก็คงรู้ละว่าตัวผมเป็นใครในหมายเลขโทรศัพท์ผม สู่กันจับถ้าผมบอกขั้นตอนต่อไปคุณจะทำไงก็ขั้นตอนต่อไปคุณก็ขี่ช้างและจับตั๊กแตน ก็ได้นิดหน่อย ลึกกว่านี้ล่ะ เกิดอะไรขึ้น ตอนนี้เรามาพูดถึงไอเด็กที่ผมเปิดประเด็นตอนต้นปีคนหนึ่งไอเด็กเปิดปี46แม่งตอนหลังมันไปขี่มอเตอร์ไซค์แล้วมันวูบล้มนอนโรงพยาบาลเพราะอะไรไอ้เหี้ยมันเล่นยาหนักมันถามว่าทำไมลุงตีมันบอกทำไม เฮียตีรู้ว่าหนูเล่นยาทำไมเด็กกล้าบอกก็บอกนะ ซีดีชุดนี้ ผมไปพบ รองผู้ว่าไม่อยู่หน้าห้องเขาแนะนำให้ผมมาที่อำเภอใช่ป่ะผมก็ไปหาอำเภอทางอำเภอก่อนไล่ผมไปทางกิโล9ทางกิโล9ไล่ผมมาต่อวีรวัฒน์โยธินก็บอกมึงกับกูชาตินี้จบไปแล้วกูไม่กล้าส่งไปกับพวกมึงแล้วยี่แม่งกูต้องขี่มอเตอร์ไซค์ตอน โอ้โหนี่กูต้องเดินทางไป1แห่ง2แห่ง3แห่ง4แห่งเลยเหรอแล้วใครว่าจะกล้าเป็นพลเมืองดีให้ความร่วมมือภาครัฐวะ ผมก็บอกเพื่อนเพื่อนก็บอกคนเมืองมันบอกไอ้พวกเราพวกกูมันคนเถื่อนกูมันคนบ้ากูเลยยอมโง่ไปถึง4แห่งอ่ะถ้ากูเป็นคนดีเป็นประชาชนทั่วไปกูคงไม่บ้าไปหรอก เอาเรื่องปัญหาสังคมไปปรึกษาเขา ก็จำเป็นต้องปล่อยจำเป็นต้องปล่อยนี่ขนาดอยู่ในช่วงรัฐประหารนะผมก็ดั้งกำเฮ้ยถามว่าโกรธไหมไม่โกรธเพราะว่ามันมาคนละแนวทางกันนะแนวทางของเราสู่ว่าเฮ้ยคุณเมื่อไหร่จะมีการ เอามันเป็นรูปแบบจริงจังทดสอบคุณอาจจะมีระบบที่ดีกว่าผมได้มากมายมหาศาล แต่ผมก็มั่นใจว่าระบบผมก็เป็นทางเลือกหนึ่งให้คุณเลือกคุณบอกว่าทางเลือกของชมรมมอสังคมกระจอก ก็ตอนนี้ก็หยุดส่งให้หมดแล้ว กระทั่งเลิกส่งข้อความเกี่ยวกับเรื่องปัญหา ภัยยาไปกับหน่วยงานแห่งหนึ่ง ก็มันไม่ได้ความสำคัญเราจะให้ความสำคัญมันทำไมวะใช่ป่ะแม่งก็ชีวิต เสี่ยงเกือบเป็นเกือบตาย มาบอกว่าวิธีทำตรงนี้ประหยัดเงินแผ่นดินมหาศาลนะในทฤษฎีทำ1ได้5การกระจายปัญหาสังคม เลยตอนนี้ซีวิดีโอเลยเจตนาให้ประธานชมรมเพราะผมรู้ไงก็ต้องโดนบีบส่งไปให้บางหน่วยงาน จนกระทั่งว่า ภาค ผู้มีจิตใจงดงามต่อแผ่นดินไทย ได้ถึงเวลายุติแล้วในขณะนี้เฮ้ยต้องขอบคุณนะที่ว่าติดต่อผมไปวิทยากรเพื่อกระชากปัญหาสังคม2วันนะ คุณโทรมายกเลิกผมนะในวันที่14ผมดีใจนะอย่างน้อยเราประหยัดเงิน หลักแสน ก็ขอบคุณ ที่ยกเลิกให้ทำผมทำเด็กผู้ชายนะผมบอกว่า ความจริงอะงานผู้ชายผมเก็บมาเยอะแล้ว ถนัดกว่าคุณคิด100 เท่าเราไม่ไป เราไม่ได้สนใจเราระดับอย่างคุณตอนนี้คุณโทรมาอะไรรวมทั้งหน่วยงานคุณโทรมาผมบอกเลยขอร้องอย่าโทรมาที่ผมนะ ชมรมหมอสังคมอีกเลย ขอร้องคุณกับผมมันจบละ ผมจะเป็นคนที่ใจอ่อนขนาดไหนคุณจะกลับมาพูดดีขนาดไหนตอนนี้ผมก็คงไปกับคุณไม่ได้แล้วครับเพราะว่าภาคของผมกับคุณมันจบสิ้นไปแล้วก็เหมือนผมที่จบสิ้นกลับไปคลินิกพิเศษโรงพยาบาลสุรินทร์ภาคตรงนั้นผมกับเขาตัดขาดตัดขาดก็คือตัดขาดเลย เราคงจะไม่มาเป็นภาระทางรบกวนจิตใจของเราสู่งานที่มันควรจะก้าวหน้าผมคงไม่เอาจิตใจผมไปผูกให้งานผมต่ำลงต่ำลงอ่ะเพราะ คุณต้องเข้าใจว่างานแทนคุณแผ่นดินไร้ประโยชน์ผลประโยชน์ตอบแทนเป็นทรัพย์สินหรือเงินทองคุณเข้าใจตรงนี้ก่อนจบสวัสดีภาคผู้มีจิตใจงดงามต่อสังคมจบไปแล้วครับในวันนี้ สวัสดีครับ